ตัวนี้จะเป็นเครื่องปั่นไฟจากแบรนด์ ROWEL นะครับ รุ่น ดี จี เก้าพัน ซี แอล อี ทับ ดี อาร์ สามารถจ่ายไฟได้ทั้ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ จะมาทดสอบการใช้งานก่อนทำการส่งมอบให้ลูกค้านะครับ โดยเราทดลองเสียบไฟใช้กับตัวไฟเบอร์ตัดเหล็ก แล้วก็ปั๊มลม ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยกินไฟประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์ทั้งคู่ แล้วก็เปิดให้ทำงานพร้อมกันเลยนะฮะ ตัวเครื่องปั่นไฟสามารถจ่ายไฟได้ออกปกตินะครับ ยังทำงานได้นิ่งอยู่ ใช้งาน สอง ตัวนี้พร้อมกันก็จะกินไฟประมาณ สี่พันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบตัวเครื่องกันครับ ตรงแผงควบคุมเครื่องปั่นไฟก็จะมีปลั๊ก power สำหรับเสียบใช้งาน สอง ตัวนะครับ สีฟ้าสำหรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สีแดงสำหรับไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ แล้วก็จะมีสวิตช์ลูกศรสำหรับปิดเลือกระบบไฟที่ต้องการใช้งาน ก็เครื่องปั่นไฟตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับ